พลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวันรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจโครงการฝากรถจักรยานยนต์รถยนต์ไว้กับหัวหน้าชุมชนผู้นำท้องถิ่นในช่วงเทศกาลสำคัญภายในชุมชนบ้านหนองนกฮูกหมู่ที่ 8 ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยมีนายคำรณเกตประยูรผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพาไปชมนะคะรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่ได้นำมาฝากไว้ในโครงการโดยมีผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพานทองคอยออกตรวจตราความปลอดภัยและจากการสำรวจก็พบว่าโครงการนี้นะคะสามารถช่วยลดและป้องกันอุบัติเหตุได้ถึง 14.5% นายคำรณเกตประยูรผู้ใหญ่บ้านหนองนกคู่เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในชุมชนบ่อยครั้งค่ะหลังจากที่มีโครงการฝากรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ไว้กับหัวหน้าชุมชนก็มีชาวบ้านนำทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาฝากไว้หลายคันเนื่องจากไม่ต้องการให้สามีแล้วก็ลูกๆขับขี่รถไปดื่มสุรา รวมถึงนำไปขับรถซิ่งด้วยทำให้ลดอุบัติเหตุไปได้มากซึ่งต้องขอบคุณโครงการดีๆจากตำรวจภูธรภาค 2 ไปฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ค่ะ
โครงการรับฝากรถไว้กับผู้นำชุมชนเนี่ยก็เราก็มีจุดมุ่งหมายใหญ่ๆนะครับก็คือ1คนในครอบครัวเนี่ย สามารถที่จะนำรถจักรยานยนต์มาฝากไว้กับผู้นำชุมชนนะฮะด้วยความสมัครใจนะครับซึ่งผู้นำชุมชนเนี่ย ท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็ฝากมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยก็ป้องกันคนในครอบครัวเนี่ยนำเอารถจักรยานยนต์เนี่ย ไปเวลาขี่เวลาเมาเหล้าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ในขณะที่เมาสุรานะครับวัตถุที่สองก็คือป้องกันลูกหลานเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยไม่ให้เอารถเนี่ยไปแข่งขันหรือว่าเอาไปแว้นกัน จนเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลากลางคืนนะครับก็ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเราถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่สุดในการเกิดอุบัติเหตุจราจรบนท้องถนน ดังนั้นตำรวจภูธรภาค 2เนี่ยก็ได้รีบนำเอาโครงการดังกล่าวเนี่ยมาร้องขอความร่วมมือกับผู้นำชุมชน อย่างเร่งด่วนเพื่อจะให้ลดสถิติอุบัติเหตุให้จงได้